เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศกับพริก ไปย่างเคบับกันนะคะเพื่อนๆไปกันค่ะ นี่ มะเขือเทศ เด็ดมาได้สองลูกนะ คั่วเหนียวมาก เดี๋ยวเราไปดูพริก สักสองสามเม็ด นี่เลยค่ะ เราก็เลือกดูพริก เม็ดใหญ่ๆ เอาไม่เอาดีกว่า อันนี้ เขาไว้ทำพันธุ์แม่ สองเม็ดพอแล้ว พอกินแล้วจ้า เราก็ได้พริกกับมะเขือเทศ เราพอกินนะแค่นี้ มาเตรียมย่าง ย่างเนื้อย่างไก่ แล้วก็อะไรนะ ปลานะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เรียกว่าเคบับนะ แล้วก็ลูกชิ้นตุรกีนี่ มะเขือเทศ แล้วก็มาเตรียมเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟข้างนอกบ้านนะคะ ก็มีปลา ก็จะมีมะเขือเทศ มันฝรั่ง อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ มันของเนื้อแกะนะ แล้วก็น้ำมันมะกอก นี่ เดี๋ยวเรา อันนี้จะเป็นลูกชิ้นตุรกี เดี๋ยวเราไปย่างข้างนอกนะคะ แล้วก็มีพริก อันนี้ก็จะมีน้ำซอสนะ ก็จะมี เคคิก แล้วก็ซอสมะเขือเทศเข้มข้น มีเกลือ แล้วก็มี คิมยอน ภาษาไทยทั้งหมดทั้งสิ้นไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ ทั้งหมดทั้งสิ้นภาษาไทย อันนี้เป็นเครื่องของตุรกีนะ ก็จะเป็นปลา แล้วก็เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นเครื่องในวัวนะคะ ก็มีมะเขือเทศ มีหอม มีมะเขือ เออ มะเขือเทศ มีหอม แล้วก็ อันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ มันฝรั่ง พริก เนี่ย เดี๋ยวเราเอาน้ำซอสมาราด แล้วเราก็ไปใส่เตานะคะ ลืมอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีไก่ เนี่ย รวมเลยจ้า น่ากินไหมจ้า